ค่ะวันนี้ก็พามาชมเป็นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนะคะ เป็นไซส์เข่งเบอร์6วันนี้นะคะ เราลดโปรพิเศษคุ้มค่าคุ้มราคาสุดคุ้มสุดคุ้มมากที่สุดนะคะ ชุดนี้เป็นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองเข่งเบอร์6นะคะ เดี๋ยวให้ดูโคนต้นก่อน อันนี้โคนต้นอวบ เข่งเบอร์6โคนต้นอวบลำต้นโตแข็งแรงมากนะคะ ชุดนี้ไซส์ความสูงอยู่ที่2เมตรขึ้นไปเลยดูนะคะไซส์ความสูงนี่เป็นชุดนี้ที่ให้ดูอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ชุดนี้เราลดโปรพิเศษนะคะ โปรพิเศษสุดแบบสุดๆเลยนะคะ เข่งละ500บาทเท่านั้นนะคะ โปรลดพิเศษสุดเลย เข่งละ500บาทดูนะคะโคนต้นลำต้นสวยสมบูรณ์แข็งแรงเนี่ยยาวปื้นไปนู่นเลยนะคะ มีทั้งหมดอยู่20,000 เข่งนะคะ 20,000 เข่ง ทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองเข่งเบอร์6ลำต้นโตโคนต้นอวบเป็นชุดนี้เลยนะคะ ชุดนี้จริงๆเราจะไว้เปลี่ยนเป็นเข่งใหญ่เบอร์0นะคะ เบอร์1กับเบอร์0เข่งจัมโบ้นะคะ ทีนี้ พื้นที่ของเรามีน้อยนะคะ พื้นที่ที่เปลี่ยนไปแล้วเนี่ยมันเต็มนะคะ มันเต็มก็เลยเอามาขายอีก ปกติแล้วจะไม่ขายแล้วนะคะ เราเลี้ยงเดท 100% เลย 1,000,000% เลยเลี้ยงเดททั้งนั้น จริงๆแล้วตรงนี้เราจะไม่ขายแล้วนะคะ แต่วันนี้พื้นที่มันเต็มแล้วพื้นที่ที่เปลี่ยนเป็นถุงเบอร์7ไปเบอร์10ด้วย แล้วก็เข่งใหญ่ด้วย เปลี่ยนไว้เยอะแล้วนะคะ คาดคะเนพื้นที่ จริงๆแล้วเราจะ มีพื้นที่เสริมนะคะ แต่พอดีพื้นที่เสริมที่เราไปคุยไว้เขาไม่ขาย ที่นะคะ เขาไม่ขายเราเก็บอันนี้แหละไว้ว่าจะเอามาเปลี่ยนเข่งเบอร์0แล้วไว้วางพื้นที่ใหม่นะคะ ทีนี้ เราจ่ายเงินไปมัดจำไปแล้วนะคะ ทีนี้มันมีปัญหานิดนึงเขาก็เลยไม่ได้ขายมานะคะ ก็เลย ไม่มีพื้นที่ที่จะเอาไปวางนะคะ ก็เลยเอามาขาย500บาทนะคะ นี่คุ้มค่ามาก ใครได้ชุดนี้เอาง่ายๆใครได้ชุดนี้คุ้มค่ามาก จริงๆแล้วเราจะไม่ขายจะไว้เปลี่ยนเป็นเข่งเบอร์1กับเบอร์0นะคะ เยอะเลยนี่ 20,000 เข่ง แต่วันนี้มันไม่มีพื้นที่แล้วก็เลยเอามาขายราคาแบบ ต้นทุนเลย500บาท ปกติ500บาทเนี่ยต้นจะเล็กประมาณสักโตกว่าหัวแม่โป้งนิดนึง แต่วันนี้ลูกค้าจะได้ต้นเท่าข้อมือแบบนี้เลยนะคะ เท่าข้อมือแบบนี้เลยให้ดูต้นไม้ชุดนี้นะคะ จะได้ไม่ต้องดูภาพทางไลน์แล้วมันจะช้านะคะ นี่ดูเลยนะคะ เป็นไม้ชุดนี้แหละที่ให้ดูอยู่นี่ ยาวปื้นไปนู่นเลยนะคะ เมื่อตะกี้เราก็ไลฟ์สดไปแล้วนะคะหมุนดูนะคะนี่ยาวไปนู่น 20,000 เข่งนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นเข่งเบอร์0กับเบอร์1 2ไซส์นะคะ ชุดนี้ แต่ตอนนี้มันอุบิเหตุนิดหน่อยไม่มีพื้นที่วาง เราก็มาขายลดโปรไปเลย500บาทเท่านั้นนะคะ ชุดนี้นะคะส่งรถกระบะรั้วนะคะ รถ6ล้อ10ล้อ10ล้อพ่วงนะคะ ใครต้องการคุ้มค่าคุ้มราคามากลูกค้าเอาไปปลูกจะได้ไซส์สูงเลยนะคะ ดีกว่าไปซื้อต้น500บาทต้นเท่าหัวแม่โป้ง หัวแม่มือแล้วเอาไปปลูกนะคะ ต้นนี้ นะคะ ชุดนี้เท่าข้อมือโตกว่าข้อมืออีกโตเท่าแขนแล้วนะคะ500 บาทเท่านั้นคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ลูกค้าสนใจก็ เข้ามาสั่งซื้อทางไลน์ได้เลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวหมดนะ 20,000 เข่งอ่ะ ถ้าเราขายราคานี้แป๊บเดียวก็หมดแล้วนะคะ เนี่ยดูนะคะ ไม้สวยโคนต้นทรงพุ่มกระดงเท่านั้นเดี๋ยวให้ดู นี่นะคะทรงพุ่มกระดงทั้งนั้นเลยนะคะนี่ แค่500 บาทนะคะ ไม่มีชุดไหนอีกแล้วนะคะ ชุดนี้500 บาท นี่ดูนะคะ สวยมาก ให้ดูอันนี้นะคะ ไม่ต้องพาไปไหนแล้ว นะคะ